จริงๆสิ่งที่ทำให้จีนก้าวหน้าไปจริงๆอ่ะก็คือคือคือเรื่องของการการรวมใจของคนคนในประเทศเขาผมมองว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องการรวมใจแบบสังคมนิ
อื ม เชิงโครงสร้างการเมืองหน่อย
อ่าแบบสังคมนิยมแต่ว่าพอเขามีมีความสามัคคีกันอ่ะเขาก็จะรู้สึกอยากดันอยากดันประเทศตัวเองขึ้นมา
อา อา อา
ของนั้นจะดีหรือไม่ดีคือเราดันประเทศเราไว้ก่อน
ครับ
มาคราวนี้เอ่อ Soft Power ของไทยเราก็เหมือนกันนอกจากสื่อสารสู่สู่ภายนอกเราอย่าลืมสื่อสารให้คนในประเทศกันเองด้วย
อาจารย์คนในประเทศไม่รู้เรื่องเลย
ก็คือถ้าคนในประเทศเรารู้เนี่ยเราก็จะพร้อมพร้อมที่จะดันไงเราจะรู้สึกภูมิใจละคือถ้าเราทำให้สิ่งสิ่งนี้มันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราภูมิใจนะว่าประเทศไทยเรามีหนึ่งสองสามสี่เราสามารถพูดได้
เออใช่ๆๆอา เออ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่พูดถึงดนตรีไทยมีแต่ระนาด
ก็จริง
อ่าใช่
ก็จริง
พูดถึงการแสดงมีแต่โขน
ครับ
อ่าอย่าลืมเรายังลืมลิเกนะฮะอย่าลืมลิเก
โอ้โฮลิเกเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า อ่าโนรา
ลิเกลิเก
อะไรนะฮะใช่ใช่
ลิเก ลำตัดอะ
อ่าตำตัดใช่หรืออะไรพวกนั้นนะครับ
อ๋อ หมอลำ
อ่าหมอลำหมอลำนี่ผมว่าเป็น Soft Power ที่ประสบความสำเร็จในตัวเอง
แต่ไม่ถูกฉะ ฉายแสงไปมาก
อ่ามาดูใช้แสงไป
ควรจะมากกว่านี้ มันจะบึ้มขึ้นมาเลยถูกไหม?
ใช่ครับผมเชื่อว่ามีการ cross ถ้ามีการ cross อะไรมากกว่านี้ตอนนี้เขาจะเริ่มเริ่ม cross เท่าที่ผมทราบวันวันน่าจะไม่แน่ใจน่าจะสัปดาห์หน้าเนี่ยครับ
ครับ
หมอลำจะเล่นกับวงออเคสตรา
โอ้โฮ อาจารย์ เวทีไหนครับเนี่ยอาจารย์
ที่น่าจะของสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาน่าจะตรงตรงสะพานพระรามแปดนะลองลอง
เดี๋ยวๆโอ้เท่มากอาจารย์ เท่มาก ซึ่ง ซึ่งอันนี้เป็น model หนึ่งที่จะฉายแสงเขาเข้าไป ถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่
วันเนี้ยคนไทยเข้าใจ Soft Power ยัง?
ผมว่าก็ยังยังไม่ชัดนะผมก็ไม่แน่ใจว่าผู้จัดเขาก็เข้าใจชัดหรือยังด้วย
<laughs> โอ้โฮ
ว่า ว่าจริงๆแล้ว Soft Power จริงๆคือคือคืออะไร
ครับ
นะครับคือเราคงไม่ใช่เป็นการจัดเอานิทรรศการหรือเอาเอาวัฒนธรรมไทยมากองรวมๆกันแล้วก็บอกว่านี่คือ
อือๆๆอือๆๆ
Soft Power นะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นการการการเขาเรียกว่าเดินเดินผิดทิศทางไปหน่อยหนึ่งนะครับแต่เจตนาเนี่ยผมเชื่อว่าดีแล้วนะครับเพราะการ
อา อาเข้าใจ
การที่เราจะสนับสนุน Soft Power ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของประเทศไทยเลยซึ่งวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ยมันมีทั้งหลากหลายมีเสน่ห์อันนี้เป็นเป็นทางที่ถูก
ครับ ครับ
แต่ทิศทางเนี่ยผมก็มองว่าอาจจะต้องต้องต้องดูกันอีกอีกนิดหนึ่งนะครับ
อืม อาจารย์ อา อาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหม ผมอยากรู้มาก แล้วจริง ๆ นิยามมันคืออะไร Soft Power เนี่ย
นิยามของ Soft Power นะครับขอย้อนไปที่อ่าไปที่เรียกว่าต้นต้นตำรับซึ่งก็คืออาจารย์โจเซฟไนซึ่งเป็นต้นตำรับ
อืม
Soft Power ของของอเมริกา
อือ ๆ ๆ
นะครับซึ่งแกก็บอกว่าจริงๆมันก็คือมันก็แปลกันแปลกันตรงตัวครับก็คือมันก็แปลว่าอำนาจละมุนใช่ไหมอำนาจอำนาจอ่อนโยนอำ
เออ นี่ นี่นี่แปลตามราชบัณฑิต <laughs>
หรืออำนาจอำนาจโน้มนำบางคนก็แปลว่าอำนาจโน้มนำบางแขกบางคนก็แปลว่าอำนาจซึ่งมันมันจะมันจะเป็นคนละขั้วกับ
ครับๆ โอเค
hard power ซึ่งเป็นอำนาจทางทางเชิงเชิงการทหาร
โอเค ครับ
นะครับเชิงเชิงเชิงโครงสร้างอ่าแล้วก็ตอนนี้แล้วมีนักวิชาการหลังจากนั้นเนี่ยเขามี
โครงสร้าง โอเค
มีคำมีเสริมคำเพิ่มขึ้นมาอีกคำหนึ่งว่า sharp power ซึ่งแปลว่าอำนาจทะลุทะลวง
อือ ๆ ๆๆ อืม
นะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีมีสามคำที่ใช้กันในหมู่วงวิชาการ
ครับ
ครับ ใช่
แล้วอาจารย์ โอเค มัน เราเห็นความแปลเนาะแต่พอลงลึกไปอะ
ครับ
มันอะไร อาจารย์ อาจารย์ เราจับต้องได้บ้าง ไอ้ ไอ้เนี่ย Soft Power เว้ย ไอ้นี่ไม่ใช่เว้ย ไอ้นี่เข้าข่ายเว้ย อาจารย์มันพอจับต้องได้อย่างงี้ไหมอาจารย์
เอ่อผมเชื่อว่า Soft Power เนี่ยจริงๆมันมีอยู่ทุกตัวแล้วคิดถึงคำว่าถ้าสมมติเอา Soft Power เป็นเรื่องของภาพใหญ่ แต่ถ้าเอาลองลองคิดถึงภาพบุคคลนะ
ครับ
คิดถึงคำว่าเสน่ห์ดีกว่า
เออเว้ย
อ่า คนมีเสน่ห์เราเราอยากเดินเข้าไปคุย เราอยากเดินเข้าไปจีบอ่า เราอยากเดินเข้าไปทำความรู้จักหรือแบบ
เฮ้ย
หรืออยากให้เขามาอยู่ใกล้ๆตัวเราอันเนี้ยลองถ้าใช้ใช้คำนี้เป็นเป็น
ครับ
key ของคำว่า Soft Power
อือ ๆ ๆ ๆ
มันจะเห็นได้ชัด เหมือนกับว่าอ่าทำไมเรียกว่าผมชอบยกตัวอย่างเสมอขนาดเวลาไปคุยกับพวกทางผู้ใหญ่ทางจีนนะผม
ครับ
ผมชอบพูดแล้วเขาก็ไม่ค่อยพอใจ ก็คือผมชอบบอกว่า
เออ
ถ้าคุณอยากทำ Soft Power ให้มันสำเร็จอะน่าจะเรียนรู้จากเกาหลี
อา โอ้
อ่าซึ่งมันก็ดูมันเหมือนเหมือนดูมันตบหน้าเขาหน่อยหน่อยนะอ่า
โฮ เหมือนเหมือนเหมือนไปเหมือนไปบลัฟเขา <laughs> เออ
อ่าใช่ จริงๆไม่ใช่เราเราพูดด้วยเจตนาดีใช่คือเราพูดว่าจริงๆเกาหลีก็ทำให้เรารู้ว่าทำซีรีส์ออกมา
ใช่ ๆ ๆๆ
คนก็อยากดู
อืม
ทำอาหารออกมา คนก็อยากฟัง
อืม
นะครับแล้วก็มีเพลงออกมาคนคนก็อยากจะเรียนภาษาเกาหลี โดยที่โดยที่เราไม่ต้องมี
เออ จริงอาจารย์
โดยที่เราเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลังหลังเรื่องนี้ใครเป็นคนตัดริบบิ้น
เออ แฮะ
ใครเป็นคนริเริ่มใช่ไหมผมยังต้องไป search เลยว่าเอ้ยโครงการนี้เกิดจากใคร
เออ แฮะ
ใช่ แต่นี่มันคือมันเหมือนกับสุดท้ายแล้วผลงาน Soft Power ที่มันเป็นเสน่ห์ไปทั่วโลกเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นตัวย้อนไปถึงต้นทางเองว่ามันมาจากไหน
แต่กลับมาที่ไทยเนี่ย
ฮะ
ผม ผมกลับไปที่ช็อตแรกก่อนที่อาจารย์พูดเนี่ยนะครับว่าอาจจะยังไม่เข้าใจมากเพียงพอ
ครับ ครับ
จุดไหนที่อาจารย์มองไปว่าอันเนี้ยมัน มันเข้าใจ อันเนี้ยไม่ใช่ อันนี้ภาครัฐเข้าใจแล้ว อันเนี้ยไม่ใช่ อาจารย์ยกตัวอย่างนะ เอา เอาที่ไม่ใช่ก่อนนะอาจารย์ไม่ใช่ก่อนก็ได้
เอาที่ไม่ใช่ใช่ไหมครับผมอ่าเท่าที่ผมอ่าไปดูดูตามตามข่าวข้อมูลนะฮะก็คือเหมือนกับอ่าการจะมีการจัดในเรื่องของอ่าการการจัดให้เรียกว่าคล้ายๆเป็น
อีเวนต์
เอ่ออีเวนต์เป็น culture event
อา
เอามากองรวมๆกัน
อา ๆ ๆ
ซึ่งมันมันมันไม่ได้เป็นตัวกระตุ้น Soft Power ที่แท้จริงให้มันให้มันเกิดขึ้นนะครับ
อาๆ ๆๆดีครับ
คือผมขอยกตัวอย่างสิ่งที่ที่ผมเห็นเห็นจากจากที่ผมนั่นแล้วกันคือ ประเทศไทยเนี่ยมีวัฒนธรรมสมมติเอาวัฒนธรรมด้านดนตรีและศิลปะเลยจริง
โอเค
ๆ มีหลากหลาย
ครับ
ภาคกลางก็มีอีสานก็มีใต้ก็มี
อืม ๆ ๆ
นะครับ เหนือก็มี
อืม
แต่ส่วนมากทำไมเราจะเห็นแต่ภาคกลาง
อื
ใช่ไหมครับ ไปไหนหรืออะไรที่มันเป็นตัวตัวแทนของของประเทศไทยเนี่ย
ม
มันก็จะไปออกเป็นสมมติถ้าคิดถึงดนตรีก็ระนาด
อา โอเค ระนาด
อ่า คิดถึงลำก็ลำไทย
เออ เว้ย
ในขณะที่ อ่าในหลาย ๆ ภาคส่วนที่ผมรู้จักนะครับ เช่นทางเหนือเนี่ย ฟ้อนเจิงไม่ทราบคุณอารู้จักไหมครับ
อาเธอต้อง โอเคๆ
ฟ้อนเจิง
ๆๆ
ฟ้อนสาวไหม กลองสะบัดชัยนะฮะ
โอ้โฮ เท่มากอาจารย์
ของพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็เป็น Soft Power
อ๋อ
และมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเชิง practical ตรงตรงไหนนะครับ เพราะว่าทางภาคเหนือเนี่ยมีคนเยอรมันมาเรียน
ครับ
มีคนฝรั่งมาเรียนนะครับ คนญี่ปุ่นมาเรียน คนญี่ปุ่นมาเรียนที่ทางที่กับอาจารย์ท่านหนึ่งที่ผมรู้จักจากทางภาคเหนือ
ครับ
ไปตั้งสำนักที่ญี่ปุ่น
เออ
อ่าฝรั่งไปตั้ง
มันมีหมายถึงเรียนแล้ว แล้วไปตั้งสำนักที่นู่น อย่างงี้เหรออาจารย์?
ใช่ครับอันนี้นี่ก็คือเป็น Soft Power ที่คนเขาเดินมาหาเพราะความมีเสน่ห์และเอากลับไป
อ๋อ เข้าใจแล้ว
นะครับคราวนี้อีกอีกเรื่องหนึ่งอย่างตอนนี้ทางทางภาคใต้นะทางภาคใต้เนี่ยโนรา
มโนรา อา โนราโนรา
เราก็มีโนราแต่โนรา
เออ
คนไทยคนภาคกลางไม่ต้องเอาต่างไม่ต้องเอาถึงต่างประเทศ คนไทยภาคกลางยังแทบไม่ได้ดู
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ต้องไปถึงภาคเหนือ คนไทยคนไทยภาคเหนือก็อาจจะไม่ได้ดู
เออ ว่ะ
อ่า อันนี้คือผมว่าเราบางทีเราถ้าพูดถึง Soft Power บางทีเราไปคิดถึงอำนาจจากคือเหมือนกับว่าไปคิดถึงเรื่องจากศูนย์กลาง อืมภาคกลางนะครับโขนนะครับ
อือๆ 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 อืม
หรืออาหารอาหารก็อาหารภาคกลางเครื่องดนตรีก็ดนตรีดนตรีภาคกลางนะครับ
ครับ เออ อาจารย์ผมมองเห็นภาพเหมือนกันแฮะ
อืม
อาจารย์แล้ว แล้วอย่างเงี้ยที่อาจารย์ยกตัวอย่าง เอางี้ เมื่อกี้บอกว่าไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
อาจารย์มองเห็นสิ่งที่ว่าอันเนี้ย อันเนี้ยใช่ อันเนี้ย อันเนี้ยเอาถือว่าเข้าใจถูก มันมี มีบ้างไหมอาจารย์เท่าที่เห็น
เอ่อเรื่องที่เข้าใจถูกเนี่ย ก็เอ่อผมว่า
นึกนานเลยนะอาจารย์นะ <laughs>
นึกนึกนึกนานนึกนานครับ <laughs> คือผมอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ดูดูข่าวท่านก็ได้แต่ว่าสุดจุดที่เข้าใจถูกเนี่ยเพราะว่าจุดเริ่มต้นนะฮะแล้วก็เรื่องจริง
โอเค
ๆ เห็นไหมท่านท่านเคยมีจะพูดถึงเรื่องอาหารเรื่องอะไรพวกนั้น
ครับ ใช่ไหมอาหารเนี่ย
อาหารผมผมมองว่าเป็นจุดจุดเด่น
อา
นะครับใช่ อาหารไทยเป็นจุดเด่นนะครับ
ครับ
จุดเด่นจริง ๆ ที่คนจีนที่ผมรู้จักหลายคนเนี่ย
อืม
มาที่เนี่ยต้องกินแต่อาหารไทยใช่ใช่เออบางทีเห็นคนจีนมาพาไปกินอาหารจีน
ครับ
เออมันไม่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 ถูกมาไม่ไหวไม่ไหวนะฮะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อา ๆ ๆ ๆ อาหารนี่ถือว่าถูกต้อง
อาหารถูกถูกต้องนะครับ
อาจารย์คำถามผมคือ ถ้าเกิดเจออาหารถูกต้องนะ โอเค ชัดเลยเนี่ย เช่น เช่น อาหารไทย ข้าวเหนียวมะม่วง สมมุตินะอาจารย์ อ่าก็ไอ้ต้มยำกุ้งนู่นนี่ก็ว่ากันไปเนี่ย
อ่าใช่ครับ
อา โอเค เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย แล้วกระบวนการ Soft Power เนี่ยอาจารย์ เราจะทำยังไงอะ เราจะไปปั้นอะไรกับมันอะ เราจะจัดอิเวนต์เหรอ หรือเราทำอะไรกับไอ้อาหารกลุ่มนี้ เราจะทำอะไรกับมัน มันถึงจะขับเคลื่อนออกมาได้อาจารย์
อืมเอ่อตรงนี้นะครับ ผมมองว่าจริงๆ เราก็ต้องจริงๆรัฐบาลก็ต้องผมว่าน่าจะต้องมีพื้นที่ในการให้สิ่งสิ่งนี้เขาเขาได้มารวมตัวกัน
อืม
มันจะเป็นพื้นที่ในเชิงแพลตแพลตฟอร์ม
อาๆ
อ่าจะเป็น
ๆ ๆ
channel ออนไลน์หรือจะเป็นทีวีที่มันต้อง คืออันนี้เป็นงานหนักของของรัฐอยู่ ถ้าจะทำเพราะว่า Soft Power มันไม่ใช่มีเรื่องเดียวอ่ามันไม่ใช่มีเรื่องดนตรี
อื้อฮือ อืม
ไม่ใช่มีเรื่องวัฒนธรรม
อืม
ไม่ใช่มีเรื่องอาหาร
อืม
มันรวมไปถึงท่องเที่ยวอ่าศิลปกรรมต่างๆ ก็มีนะครับเอ่อหรือว่าจริงๆ ภาษาก็เป็น Soft Power แต่ภาษาใช่
ภาษา ภาษาไทยนะอาจารย์
ใช่ครับเอ่อแต่ว่าก็เอ่อเราก็ต้องลองตอนนี้ต้องหาต้องหาวิธีทำให้มันเกิด
เออ ๆ ๆ ๆ
และสิ่งที่ผมว่าสำคัญที่สุดก็คือ อย่างที่ผมยกขึ้นมาเมื่อกี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจิงหรือมโนราหรืออะไรพวกนี้ที่ที่คนที่คนต่างชาติเขาสนใจ
ครับ อืม
อย่าลืมว่าจริง ๆ แล้วเขาสนใจด้วยตัวศิลปิน
อา
และและ
เครื่องดนตรี
และและเสน่ห์ของมันนะครับ
ด้วยไหมอาจารย์? โอเค
แต่คือ รัฐเนี่ยไม่ต้องไปเกี่ยวข้องอะไรมาก ก็คือต้องเปิดต้องใช้คำว่า แทนที่ไฟต้องส่องมาที่รัฐ ไฟต้องส่องไปที่ศิลปิน และศิลปินนั้นแหละจะนำความสำเร็จมามาสู่รัฐได้เอง
อ๋ออาจารย์โมเดลเป็นแบบนี้เนาะ
ผมมันควรจะต้องให้ให้ให้เขาขึ้นมาเป็นเป็นแสงสว่างครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราเป็นแสงสว่าง